หลังเหตุการณ์แผ่นดินไหวชาวบ้านท้ายเขื่อนแม่สวยจังหวัดเชียงรายมีข้อสงสัยและกังวลต่อความมั่นคงแข็งแรงของตัวเขื่อนนะครับที่ผ่านมาชาวบ้านได้มีการตั้งคณะกรรมการเพื่อร่วมกันตรวจสอบเขื่อนกับกรมชลประทานอะไรคือสิ่งที่ชาวบ้านต้องการเพื่อให้พวกเขามั่นใจถึงภัยในพื้นที่ตัวเองติดตามจากรายงานทีมข่าวพลเมืองครับ
แม้จะผ่านมาร่วม 3 เดือนหลังเกิดแผ่นดินไหวใหญ่ วันนี้ชาวนาที่มีที่ทำกินบริเวณท้ายเขื่อนแม่สวย ตำบลแม่สวย อำเภอแม่สวย จังหวัดเชียงราย ยังคงต้องปลูกข้าวบนที่นาของตัวเอง และยังคงกังวลใจถึงความมั่นคงแข็งแรงของเขื่อน
แต่ก่อนนี่กูกะ ไอ้แม่เขายังมาตรงเนี่ยมันกล้ามานี่กูคืนแตก ถ้ามันแตกมาบุ่มนี่แม่ก็อาบไปตั้งเนี่ย แม่เขามันอยู่ห่างตั้งปุ่นเนี่ยน้ำมันจะอาบหล่องไปตั้งนี้กะอยู่สันกลางนี่กะ สันกลางบ้านใต้บ้านนี่กะมันตั้งหลุมนี่กะเขาจะกลัว ทีน้าวนี่ก็แตกมันก็เสียหมดกะ
เขื่อนแม่สวยสร้างขึ้นในปี 2541 กรมชลประทานกักเก็บน้ำจากลำน้ำแม่สวย เพื่อผันน้ำใช้ประโยชน์ด้านเกษตรในอำเภอแม่ลาว อำเภอพาน อำเภอแม่สวย จังหวัดเชียงราย และอำเภอแม่ใจ จังหวัดพะเยา แต่หลังจากสร้างเขื่อนได้ไม่นานได้ปรากฏรอยแตกร้าว แม้จะมีการซ่อมแซมเป็นระยะ แต่ชาวบ้านบอกว่าขาดการชี้แจงที่ชัดเจนจากเจ้าหน้าที่ ทำให้เมื่อเกิดแผ่นดินไหวใหญ่ขึ้น ชาวบ้านยิ่งกังวลใจมากขึ้น
อยู่มา50กว่าปีแล้วน้อง กลัวเขื่อนล่มเจ้า กลัวมันจะบ่แข็งแรงกลัวมันจะล่มมันกะเวลาล่มมาน้ำจะท่วมบ้านนี่กะ
เวลามันแตกแล้วชาวบ้านก็ต้องเป็นกังวลแหละ กังวลอ่ะมันใครได้นักวิชาการเนี่ยมาชี้แจงว่าเขื่อนเนี่ยได้มาตรฐานกออ่ะ ถ้าได้มาตรฐานแล้วชาวบ้านเขาก็ต้องวิตกกังวลอย่างอ่ะแล้วเวลาแผ่นดินไหวกาฝนตกกา ชาวบ้านเขานี่ต้องเป็นผวาผเวิดกันแล้วก็ต้องนอนมารับกันเลยอ่ะ หัวเขื่อนล่มกันอย่างอ่ะ
การประชุมอย่างเป็นทางการครั้งแรกของคณะทำงานเฝ้าระวังเขื่อนแม่สวยเมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา มีตัวแทนกรมชลประทานในจังหวัดเชียงรายและชาวบ้านท้ายเขื่อนเข้าร่วมหารือ เพื่อถมช่องว่างที่ก่อนหน้านี้ การตรวจสอบและการรายงานข้อมูลของเขื่อน เจ้าหน้าที่จะรายงานไปยังต้นสังกัดส่วนกลาง ทำให้ขาดการทำงานร่วมกับชุมชน ข้อตกลงร่วมกันของชาวบ้านและเจ้าหน้าที่คือ จะติดตามพฤติกรรมเขื่อนแม่สวยร่วมกัน
เขาก็ได้มาเข้ามาร่วมกับคณะกรรมการของกรมชลเจ้าหน้าที่ที่เข้าไปสำรวจในอาคารของเขื่อนใต้สปริงเวย์เนี่ยนะฮะก็ เขาไปครั้งแรกก็จะเก็บภาพที่ว่า เป็นอยู่ปัจจุบัน แล้วก็คิดว่าเดือนต่อๆไปเนี่ยก็คงจะไปดูจากภาพปัจจุบันมันจะเปลี่ยนแปลงไปมากน้อยแค่ไหน
นอกจากการทำงานร่วมกันเพื่อให้สามารถสื่อสารกันชัดเจนมากขึ้นแล้ว ชาวบ้านยังเห็นถึงความจำเป็นของการมีแผนรองรับหากเกิดกรณีเขื่อนวิบัติ เพราะพวกเขายังคงต้องดำเนินชีวิตในบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยที่ไม่สามารถมีใครคาดเดาได้ ทีมข่าวพลเมืองรายงานจากจังหวัดเชียงราย